กีฬาอีกแต่ว่าจะเป็นทั้งกีฬาสากลกีฬาอะไรอีกมีอะไรอะไรเรื่องกีฬาอีก มีกีฬาสากลมีอะไรกีฬาอีกยังนะ อะไรนะ อะไรเกี่ยวกับไทยไทยนะ เออกีฬาไทยดังนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาลองดูเดี๋ยวก่อนจะเรียนครูจะมีกิจกรรมให้เริ่มเล่นก่อน ใครอ่าเดี๋ยวให้เริ่มทีละคนเลยวันนี้มาใคร สามารถตอบได้ก็จะมีคะแนนให้คนนั้นทันทีมีอยู่ประมาณสิบข้อ ใครตอบได้อย่าเพิ่งตอบนะให้ยกมือก่อนแล้วค่อยตอบทีหลังถ้าเธอยกมือแล้ว ไม่ได้ตอบหรือว่ากำลังจะยกมือพูดมาก่อนเลยกีฬานู้นนี่นั่นแต่เพื่อนยกมือก่อนเพื่อนมีโอกาสตอบก่อนนะครับ นะครับหลักการยกมือใครพร้อมจะตอบให้ยกมือ อ่ะ จะมีตัวเลขให้เราอยู่ ยี่สิบห้าตัวเลขในแผ่นป้าย อยากจะเปิดแผ่นไหนก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวไล่ทีละคนพยาพล อยากจะเปิดเลขอะไรก่อนก็ได้ในนี้ หนึ่งเลข อ่าเลขสี่ อ่า มีใครตอบไหม
คุณนะผมไม่รู้
อ่าคุณแจ๊ค มีใครตอบไหมครับ แล้วคนตอบไหมอ่าให้เจ้าตัวตัวก่อนเพราะเจ้าตัวคนเลือกตอบไหมครับ อ่ายังไม่ตอบอ่ะ กันยา สิบสาม บางคนบอกรู้แล้วมีใครรู้ไหมครับสามารถยกมือตอบได้ให้กันยาก่อนแต่ตอบเปล่า อ่ายังอ่ะต่อไปพิมพ์การ
สามค่ะ
เลขสาม ใครตอบยกมือมีไหม วอลเลย์บอลเจมตอบถูกไหม อ่าเดี๋ยวครูลองเปิดให้ดูใช่เปล่า อ่าเป็นคำตอบที่ทำไม ถูกไหมอ่าถูกต้องนะครับอ่าตบมือให้เจมหน่อยอ่า เจม กีฬานี้เรียกว่ากีฬา วอลเลย์บอลคนในภาพคือใคร ใครนะเออพี่ปลื้มจิตเขาเป็นใคร นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเห็นไหมมีใครเคยดูเขาแข่งไหม เคยไหมเคยดูไหม เดี๋ยวใครไม่เคยดูไปเปิดใน YouTube พี่ปลื้มจิตเป็นยังไงเขาเล่นเก่งไหมอ่ะ ต่อไปถึงใครแล้วเมื่อกี้อ่ะถึง วิสายชน เลือกได้หมายเลขเลยจะเอาหมายเลขอะไร เลขแปด บางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นนักกีฬานี้บางคนไม่คุ้นเลยเอาตอบไหม ให้สักเลขหนึ่งอ่ะ เลขอะไรอ่ะ อ่ะ ถ้า เป็นคนรุ่นครูจะรู้ทันทีคนนี้เขาเคยดังมาก่อนแต่ว่าตอนนี้เขาเลิกเล่นไปแล้วแต่ว่า เขาก็มีชื่อเสียงในวงการกีฬานี้อ่ะมีใครต่อไหมสักหนึ่งหมายเลข หมายเลขทานตัวมาก ถ้าเธอเปิดดีๆเธอเจออุปกรณ์กีฬาชนิดนั้นเลยลองคิดดูภาพมันควรจะอยู่ทางไหน หมายเลขสามเลขอะไร สิบหก อ้าว ครูกดผิดกีฬานี้เป็นกีฬาเทนนิสอ่าถือว่าเฉลยไปเลย ข้อนี้เป็นฟรีไปก่อนเพราะว่าหลายคนก็ยังไม่ค่อยรู้ว่ากีฬาอะไรคนนี้คือใครใครรู้บ้าง มีใครรู้ชื่อบ้างถ้าใครรู้ชื่อครูให้คะแนนเลยคนนี้ มีใครรู้ไหมครับ ถ้าหลังรู้ไหมครับ อ่าใครนะ พี่บอลเขาชื่อพี่บอลคนนี้ เขาชื่อบอลแต่เขาตีเทนนิสพอดอนศรีชาพันธ์แต่ก่อน เคยเป็นมือต้นๆของโลกเลยแต่ว่าตอนนี้เขาผันตัวเป็นโค้ชแล้ว อ่ะ เดี๋ยวครบยังเหลือใครอ่ะ วิรัญญาเลือกหมายเลข
สิบสอง
สิบสอง
รู้รู้หนู
อ่าต้องมีเจ้าของก่อนเจ้าของก่อนนะ
แบดมินตัน
ใช่เปล่าคิดว่าใช่ไหม อ่าแบดมินตันใครเนี่ยคนเนี้ย ใคร เออใคร ใครเนี่ยคนเนี้ย รู้จักไหม มีใครรู้จักมั้งไม่มีหรอ แต่ว่าไม่ค่อยได้ดูกีฬากันคนนี้ชื่อ พี่อะไร ชื่ออะไรมีใครรู้บ้าง ไม่มีหรอ พี่คนนี้ชื่อพี่เมรัชนกนะครับอินทนนท์แต่ก่อนเมื่อไม่นานมานี้เขาเพิ่งขึ้นเป็นอันดับมือหนึ่งของโลกแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มเบาๆลงแล้วเนื่องจากเริ่มมีอายุที่ค่อนข้างสูงขึ้น นี่เราเข้าสู่บทเรียนของเราวันนี้ก็คือเกี่ยวกับกีฬา อ่านน้องกัน เออกีฬาไทยและกีฬาสากลต่างกันไหม เออต่างกันต่างกันยังไงเอางี้ เออลองเป็นคำถามสงสัยของเราไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเรียนแล้วเราจะตอบคำถามนี้กันอีกทีว่ากีฬาไทยกับกีฬาสากลต่างกันยังไง อ่ะเขาบอกว่ากีฬาไทยไม่ต้องจดนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเขาบอกว่าจะมีต้นกำเนิดจาก จากใคร จากคนไทยของเรานี่แหละเห็นไหมเช่นเช่นอะไร มวยไทยมีอะไรอีก การละเล่นการละเล่นไทยมีอะไรบ้างการเล่นไทย
ตัว
มีมอญซ่อนผ้ามี เตะตะกร้ออ่ะเตะตะกร้อใช่ไหมกีฬาการละเล่นไทย ใครเคยต่อแถวแล้วมีแม่อะไร เออแม่งูเอ๋ยอ่ะ เห็นไหมอันนี้คือการละเล่นของไทยรวมมาถึงศิลปะป้องกันตัวเช่นอะไร คนไทยมีศิลปะป้องกันตัวคือ คืออะไรนะเออมวยอะไร มวยไทยรวมไปถึงถ้าอนาคตเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยได้เป็นละที่เขาถือเป็นไม้กันเคยเห็นไหม เออกระบี่กระบองใครเคยเห็นมั้ย เขาจะมีการเรียนท่าไล่รำการต่อสู้กระบี่กระบองนั่นแหละอนาคตถ้าปกติจะได้เรียนประมาณม สองแต่ว่า ไม่รู้ว่าพวกเราจะได้เรียนหรือเปล่าว่าของสมัยครูก็เริ่มไม่ได้ค่อยได้เรียนแล้ว ก็คือจะโดดเด่นที่ว่ามันจะมีศิลปะเข้ามาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของกีฬานั้น มาดูกันต่อไป มา นี่เคยเห็นไหมฟันดาบ ใครเคยไปดูเขาฟันดาบในละครบ้างที่ฟันแล้วไฟกระจายอ่ะ ใครเคยไปตลาดน้ำอยุธยา แต่ก่อนแสดงได้ดูไหมเออจะมีการแสดงละครให้ดูเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทย นี่มีอะไรอีกนี่เรือพาย อันนี้เป็นของไทยนะครับเรือพาย เริ่มมีประวัติศาสตร์จากที่ไทยอันนี้ต่อมา อืมอันนี้ต่อไปแล้วมวยไทย นี่กระบี่กระบองด้วย วอลเลย์บอลแล้วก็แบดมินตันแต่อาจจะได้ครบไม่ครบไม่เป็นไรเดี๋ยวกลุ่มแรกฟุตบอลเดี๋ยวเตรียมตัวออกมานำเสนอเลยอ่ะทุกคนปรบมือให้กลุ่มกับฟุตบอลหน่อย อ่ะมาเลยครับใครกลุ่มฟุตบอล วันนี้เราจะมานำเสนอกีฬาที่เราบอกว่าเราสนใจวันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐาน ไหนอุปกรณ์อยู่ไหนเอามาด้วยอ่า เดี๋ยวมาข้างหน้าเลยเดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟังคร่าวๆพื้นฐาน ว่ากีฬาของเราเป็นยังไง คนหนังสืออ่าจับหนังสือเลย เริ่มได้เลยครับเริ่มได้เลย
ในยูเนียน ที โอ แอ ประมาณ ประมาณร้อยยี่สิบปี และสมาคม วาย เอ็ม ซี เอ ได้ยกระดับศาสตราจารย์มหากรรม ให้กับสมาชิกประเทศสหรัฐอเมริกา